สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง กำเนิดอบายภูมิ อกุศลกรรมบถ10ประการนี้ เป็นความไม่สะอาดด้วย เป็นตัวการที่ทำไม่สะอาด ด้วย ดูก่อนจุนทะ เพราะเหตุแห่งประกอบด้วยอกุศล กรรมบถ10ประการนี้ นรกจึงปรากฏ กำเนิด เดรัจฉานจึงปรากฏ เปรตวิสัยจึงปรากฏ หรือ ทุกขติอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้อื่นจึงปรากฏ ดีขึ้น ทุกชีวิตล้วนแสวงหา สิ่งที่พึ่ง ให้กับตัวเอง เริ่มตั้งแต่ วัยเด็กก็แสวงหาความอบอุ่นจากพ่อแม่ มีพ่อแม่เป็นที่พึ่ง เมื่อเจริญวัยเข้ารับการศึกษา ก็ยึดเอาครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่ง วัยทำงานก็แสวงหา ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่พึ่ง จวบจนแสวงหาคู่ครอง เพื่อพาอาศัยกัน ถือเป็นเพื่อนยามแก่ บางคนหลงผิดไปแสวงหา พวกไสยศาสตร์หรือมนต์ดำเป็นที่พึ่ง บางทีบนบานศาลกล่าว บางที ถึงกับยึดเอาสัตว์เดรัจฉาน ที่แปลกประหลาด เป็นที่พึ่งก็มี สิ่งที่กล่าวมานี้ ล้วนแต่ไม่ใช่ที่พึ่งทั้งสิ้น และบางสิ่ง กลับจะนำพาชีวิตให้ตกต่ำอีกด้วย ที่พึ่งที่ระลึกอันแท้จริงมีอย่างเดียวคือ พระรัตนตรัย ซึ่งมีอยู่แล้ว ในตัวของพวกเราทุกคนในโลก การจะยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้ ต้องอาศัยการทำใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายในตัวเรา ให้มีอารมณ์เดียว เมื่อใจหยุดนิ่งถูกส่วนดีแล้ว เราจะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่ง อันประเสริฐอย่างแท้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ใน จุนทสูตรความว่า อกุศล กรรมบถ10ประการนี้ เป็นความไม่สะอาดด้วย เป็นตัวการที่ทำให้ไม่สะอาดด้วย ดูก่อนจุนทะ ก็เพราะเหตุแห่งการประกอบด้วยอกุศลกรรมบถ10ประการนี้ นรกจึงปรากฏ กำเนิดเดรัจฉานจึงปรากฏ เปรตวิสัยจึงปรากฏ หรือว่าทุคติอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้นอื่นจึงปรากฏมีขึ้น ภพภูมิต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาใน สังสารวัฏเช่น นิรยภูมิ เปรตวิสัย อสุรกาย และภูมิของสัตว์ เดรัจฉาน อบายภูมิเหล่านี้ เกิด ขึ้นมาเพื่อรองรับผู้ที่มีกาย วาจา และใจไม่บริสุทธิ์ มีไว้เพื่อลงโทษมนุษย์ ที่ประพฤติผิดจากทำนองคลองธรรม เป็นการขังสัตว์เอาไว้ ไม่ให้หลุดจากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏไปได้ ซึ่งจะได้รับความทุกข์ทรมานทั้งกายและใจแสนสาหัส แตกต่างจากคุกหรือกรงขัง ในโลกมนุษย์มากมายหลายเท่านัก ภพภูมิต่างๆที่เกิดขึ้นมาใน สังสารวัฏนั้น ไม่ว่าจะเป็นสุคติ หรือทุคติภูมิ ต่างเป็นสิ่งที่มารองรับผล แห่งกรรม ที่ทำเอาไว้ในสมัยเป็นมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่ใช่เกิดขึ้นมาลอยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผล ในตัวของมันทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เรามาดูกันว่า มนุษย์ได้ทำบาปอกุศล หรือประพฤติผิดจากทำนองครองธรรมอย่างไรบ้าง จึงมีอบายภูมิหรือทุคติภูมิบังเกิดขึ้น เพื่อรองรับชีวิตหลังความตายของมนุษย์ ก่อนพุทธปรินิพพาน เมื่อพระพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ที่สวนมะม่วง ของนายจุนทะ กมารบุตร ใกล้ปาวา พระบรมศาสดาตรัสสนทนากับนายจุนทะ ซึ่งกำลังอุปถากพระองค์ว่า ดูก่อนจุนทะในโลกนี้ ท่านชอบใจความสะอาดของใครหนอ นายจุนทะก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิ ผู้ถือน้ำเต้า สวมพวงมาลัยสาหร่ายบำเรอไฟ ลงอาบน้ำเป็นวัตร ย่อมบัญญัติความสะอาดไว้ และได้ชักชวนสาวกว่า มาเถิดท่านผู้เจริญ ท่านลุกขึ้นจากที่นอนแต่เช้าตรู่ พึงจับต้องแผ่นดิน ถ้าไม่จับต้องแผ่นดิน พึงจับต้องโคไหมสด ถ้าไม่จับต้องโคไหมสด ก็จับต้องหญ้าเขียวสด ถ้าไม่จับต้องหญ้าเขียวสด ก็ให้บำเรอไฟ หากไม่บำเรอไฟ ก็ให้ทำการประนมอัญชลี นอบน้อมพระอาทิตย์ ถ้าไม่เช่นนั้น ก็ให้ลงอาบน้ำวันละ3 ครั้ง ขอพระองค์ชอบใจ ข้าพระองค์ชอบใจความสะอาดของพราหมณ์พวกนั้นพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงทราบว่า นายจุนทะยังไม่เข้าใจเรื่องความสะอาดทางกาย วาจาและใจตามหลักของผู้รู้ ด้วยพระมหากรุณา จึงตรัสสอนว่า ดูก่อนจุนทะ พวกพราหมณ์ชาวปัญจภูมิ พากันบัญญัติความสะอาดเป็นอย่างอื่น ส่วนความสะอาดในวินัยของพระอริยะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แล้วพระพุทธองค์ทรงอธิบายว่า ตราบใดที่มนุษย์ยังประพฤติผิดทางกาย วาจาและใจอยู่ ประพฤติผิดไปจากกุศลกรรมบถ10 ประการ คือยังยินดีในการฆ่าสัตว์ ลักขโมย การประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีความโลภคิดอยากได้ของคนอื่น มีจิตพยาบาท และเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม แม้นจะลุกขึ้นจากที่นอนแต่เช้าตรู่ จับต้องแผ่นดิน ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง แม้นจะบำเรอไฟ หรือไม่ได้บำเรอไฟ ก็ยังถือว่าเป็นผู้ไม่สะอาด การประนมอัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์ ก็ไม่ใช่เป็นเครื่องบ่งบอกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ หรือจะลงอาบน้ำวันละ3 ครั้ง ก็ไม่ชื่อว่าเป็นผู้สะอาดอย่างแท้จริง อกุศลกรรมบถ10ประการนี้ เป็นของไม่สะอาด อีกทั้งยังเป็นตัวการที่ทำให้มนุษย์ไม่สะอาด ที่โลกมนุษย์ของเราเกิดภาวะวิกฤต หรือปัญหาสงคราม ดินฟ้าอากาศวิปริต ไปจากเดิม มีสาเหตุมาจากมนุษย์ ที่ประพฤติผิดศีลธรรมนี่แหละ เมื่อมีการรบราฆ่าฟันกัน ทำให้ต้องหลบลี้ลี้ภัยเอาตัวรอด ต้องสะดุ้งหวาดกลัวอยู่เป็นนิจ หาความเย็นกายสบายใจได้ยาก เหมือนเป็นการจำลอง อบายภูมิย่อยๆมาไว้ในโลกมนุษย์อีกทีเดียว เมื่ออกุศลกรรมบถหนาแน่นมากขึ้น นิรยภูมิกำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย หรือ ทุกขติอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะบังเกิด ขึ้นตอนนี้แหละ พระองค์ทรงบัญญัติความสะอาดทางกาย ในอริยวินัยว่า ใครก็ตาม ที่ละการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ มีความเอ็นดู มีความกรุณา หวังประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ ละ การลักทรัพย์ ไม่ถือสิ่งของของผู้อื่นที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยจิตคิดขโมย ละการประพฤติผิดในกาม ไม่เจ้าชู้ ยินดีในคู่ครองของตัวเองเท่านั้น ไม่ประพฤติล่วงละเมิด ในบุรุษหรือสตรีที่มีเจ้าของ ผู้ที่ควบคุมกายตัวเองไม่ให้ไปกระทบใคร ได้อย่างนี้ ชื่อว่ามีกายบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ความสะอาดทางวาจามีสี่อย่างคือ ละการพูดเท็จ เมื่อถูกผู้อื่น นำมาเป็นพยาน ก็ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งทั้งที่รู้ เพราะเห็นแก่อามิสเล็กน้อย ละคำส่อเสียดคือ ฟังความข้างนี้แล้วไปบอกคนนู้น เพื่อทำลายคนหมู่นี้ หรือรับฟังข้างโน้น แล้วไม่มาบอกข้างนี้ เพื่อทำลายคนหมู่โน้น แต่เป็นคน สมานความแตกร้าว ส่งเสริม คนที่พร้อมเพรียงกัน ชอบคนผู้พร้อมเพรียงกัน เพลิดเพลินยินดีในหมู่คนผู้พร้อมเพรียงกัน และตัวเองก็กล่าวแต่วาจาที่ทำให้คนพร้อมเพรียงกัน ละคำหยาบ กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ ชวนให้ปฏิบัติตาม เป็นวาจาของชาวเมืองคือ มีความไพเราะ น่าฟัง ไม่หยาบกระด้าง ไม่ทำให้ขุ่นเคืองใจ ละคำเพ้อเจ้อ พูดถูกกาล พูดแต่เป็นคำจริงเท่านั้น พูดแต่คำที่มีหลักฐาน ที่อ้างอิงประกอบด้วยประโยชน์ และพูดถูกกาลอันควร นี่เป็นลักษณะของผู้ที่ได้ชื่อว่า มีความสะอาดทางวาจาอย่างแท้จริง ส่วนความสะอาดทางใจมี3อย่างด้วยกัน คือ การที่บุคคลฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นผู้ไม่อยากได้ของผู้อื่น ไม่มีจิตปองร้ายใคร และไม่ปรารถนาจะให้ใครถูกทำร้าย มีความเห็นว่าชอบ มีความเห็นชอบว่า ทานที่บุคคลได้แล้วมีผล การบูชาบุคคลผู้ควรบูชามีผล วิบากของกรรมที่คนทำดีทำชั่วมีอยู่ โลกนี้โลกหน้ามีจริง มารดาบิดามีคุณจริง สัตว์ผู้เป็นโอปปาติกะมีจริง สมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติชอบ ผู้ทำให้โลกนี้และโลกหน้าให้แจ้งชัด ด้วยปัญญาอันยิ่งของตนเอง แล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตาม มีอยู่จริงๆ นี่คือลักษณะของผู้ที่มีความสะอาดทางใจ เราจะเห็นได้ว่าบุคคลผู้ประกอบด้วยกุศลกรรมบถ10ประการนี้ ถึงแม้จะไม่ได้บำเรอไฟ ไม่ได้อาบน้ำวันละหลายหน หรือวันทาพระอาทิตย์วันละหลายรอบ ก็ได้ชื่อว่าผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง เพราะว่ากุศลกรรมบถนี้เป็นธรรมที่ทำให้มนุษย์มีความสะอาดบริสุทธิ์ ใครก็ตามบำเพ็ญกุศลกรรมบถครบถ้วนได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์เทโว เป็นเหมือนเทวดาในร่างมนุษย์ ชีวิตหลังความตายมีโลกสวรรค์หรือสุคติภูมิที่น่ารื่นรมย์มารองรับบุคคลนั้น บางคนก็ได้โอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อสร้างบารมีอีกครั้ง และเมื่อบุญบารมีเต็มเปี่ยมจนสามารถขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ก็จะได้ไปเสวยสุขในอายตนะนิพพาน อันเป็นสุขล้วนๆ เป็นเอกันตบรมสุข ไม่ต้องกลับมาเกิดเวียนว่ายตายเกิดกันอีกต่อไป เรามักได้ยินเสมอว่าโลกมนุษย์นี้ เป็นชุมทางของการสั่งสมบุญบารมีและบาป ส่วนภพภูมิต่างๆ ทั้งสุคติภูมิและทุคติ เป็นเพียงแค่ผลที่มารองรับการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น เป็นผลที่เกิดจากความสะอาดและไม่สะอาดทางกาย วาจา ใจนี่แหละ ดังนั้นหากพวกเราต้องการสุคติภูมิ หรือโลกสวรรค์มารองรับชีวิตของเราในปรโลก ก็ต้องเพิ่มความสะอาด ความบริสุทธิ์ ทั้งกาย วาจา และใจ ต้องหมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง จนกระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ให้ได้กันทุกๆคน ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ